อ่าผลที่เกิดขึ้นตอนนี้เข้าใส่มาสามเดือนนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อ
ครับ
ที่ที่
รู้สึกว่าสีมันก็ดีขึ้น แล้วก็กินหญ้าเก่งครับ
อ่า
กินหญ้า
อ่าน้อง
จะครับ
น้องผิวพรรณดีขึ้นนะครับเนาะ
ครับครับผิวพรรณดีขึ้นครับ
ผิวพรรณสวยงาม
ครับกินหญ้าเก่งกินเฟื่องฟางนี่เอาไว้น้ำน้ำมันแรงจะหมดเลย
โอ้คือคือคือก่อนหน้านี้เพิ่นจะเพิ่นจะบ่ค่อย
ครับ ครับ เข้าครับ บ่ใครกิน
บ่ค่อยกินปานใดครับเนาะ
กินเก่งครับเดี๋ยวนี้กินเก่งครับฟาร์มอ่าฟางครับ ที่เอาไว้ในคอกเอาไว้ในคอกนะครับนี่มันแรงครับจะให้กินผสมลำแล้วก็มันก็จะกินฟางครับ
ฟางนี่หมดเลยทิ่มไว้นี่หมดเลย อืมครับก็คือเห็นชัดเจนนะครับเนาะทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะทั้งรูปหล่อด้วยอ่ากิน
ครับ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 
กินเก่งขึ้นนะครับ ผิวพรรณ
ครับจะดีขึ้น
ผิวพรรณของน้องดีขึ้นนะกินเก่งขึ้น
ครับ ตัวนั้นตัวลูกนี่จะแข็งแรง ครับ
อืมครับ
แข็งแรง จะห่าวจะหยังบ่บ่เหงาครับ
อ่าอ่าทำให้
แข็งแรง แข็งแรงขึ้นเด็ก
น้อง คึกคักขึ้นนะครับคึกคักอ่าน้องคึกคักกว่าเดิมคึกคักกว่าเดิมรูปหล่อกว่าเดิมนะรูปหล่อกว่าเดิมนะครับ
ครับแข็งแรงครับ ครับ เป็นเป็นเป็นวัวที่แข็งแรงนะครับ
อ่า